เอาว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เย็ดเคแก้ทาง
แหวนมันเพชร
ไปไงไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวกูไปวนเดี๋ยวกูไปวนกูไปวน
แหวนมันเพชรเลยเฮียไม่ใช่แหวนธรรมดา
โอ้ย อ๋อมันแก้ทางอย่างนี้ป๊อปยิงไป
โอ้ยสู้แจ็คโอไม่ได้ สู้แจ็คโอไม่ได้
ผมไม่ผมสู้พวกมันไม่ได้ผมสู้สองคนไม่ได้ ได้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 
สรุปจะได้หรือไม่ได้
<laughs> กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนให้ปักปล่อยปักมันโซโล่ไป ถ้ามันลำบากเดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนกันหมดอะ
เอาเลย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 
มันอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยึดแล้วมันเดินกลับมาได้เดินกลับมาได้ป๊อปยึดไปป๊อปยึดไป
ไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเออป๊อปยึดยึดยึด อุ้ยโดนกราด
โอ้ยเกิด7 วิไอสัตว์โคตรนานเลย
มันบนก่อนแล้วกัน ปึ๊บ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยป๊อปเอง โอ๊ย
เชี่ยอ๋อมันแจ็คโอมาทำอย่างนี้นี่เอง
โอ๊ย
โดนได้ไงวะ
โอ้ย
โอ้ย ตรงไหนไม่แจ็คโอลุมดีกว่า
ระเบิด
เอ้ยไม่ได้วะข้างล่างเออป๊อปไหวไหม
โอ๊ย
โอ้ย
เอื้อ พยายามมันพยายาม
โอเคแจ็คโอตาย
แต่กูตายก็เอง
ตบ
โอ๊ย
เออเออยึดยึด10 วิโอ้ย easy
แค่
俺がスマッシュレジェンドの伝説になるんだ。
แต่ก็ไม่ชนะ
เคนแต่ก็ไม่ชนะ ไปหาวิธีแก้บั๊กมาใหม่
よいしょ。ちょっと肩の運動。
แจ็คโอ 3
เปลี่ยน perk กันสัก กูได้แล้วของดี